ความลับของการเป็นคนที่เก่งมากขึ้นค่ะ คุณรู้เปล่าคะที่วันนี้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยเราอะอยากจะเป็นคนที่เก่งมากขึ้น มั่นใจในตัวเองมากขึ้นทำอะไรได้มากขึ้นกว่าเดิมค่ะ แต่หลาย ๆ ครั้งค่ะ สิ่งที่ทำให้เรายังอยู่ที่เดิม แล้วก็ทำให้คุณค่ะไม่ได้เก่งไม่ได้ดีขึ้นไปไหน นั่นก็คือความที่เราอะค่ะรู้สึกว่าเราไม่อยากทำอะไรให้มันมากกว่าเดิม เรารู้สึกยึดติดและรู้สึกว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้มันดีอยู่แล้ว สิ่งที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้มันก็โอเคอยู่แล้ว เวลาที่เรารู้สึกว่าชีวิตปัจจุบันของเรา หรือสิ่งที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้มันโอเคค่ะ มันก็เลยเป็นตัวที่ทำให้คุณอะไม่ได้ขยับเขยื้อนไปไหน ไม่ได้ลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วพอคุณเริ่มต้นที่จะต้องไปทำอะไรที่มันยากขึ้น เราก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันยาก เฮ้ยมันทำไม่ได้หรอก เฮ้ยคนแบบฉันคงทำแบบนั้นไม่ได้ แต่จริงๆแล้วค่ะ ถ้าหากคุณอยากเป็นคนที่เก่งขึ้น อยากมั่นใจมากขึ้น สิ่งหนึ่งเลยค่ะ ที่คุณจำเป็นที่จะต้องไปลงมือทำนั่นก็คือไปทำในสิ่งที่มันทำให้คุณรู้สึกอึดอัด ไปทำในสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันยาก บางครั้งความยากเหล่านั้นนะมันอาจจะอยู่แค่เพียงชั่วคราวค่ะ ในตอนเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เราไม่เคยทำมันยากเสมอ มันอึดอัดเสมอ แต่พอเราได้ลงมือทำมันไปแล้วค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ความยากเหล่านั้นมันจะเป็นความง่ายขึ้น มันจะทำให้คุณรู้สึกลื่นไหลในการทำสิ่งเหล่านั้นมากขึ้น แล้วนี่แหละค่ะก็คือเคล็ดลับว่าเวลาคุณได้ไปทำสิ่งแปลกใหม่ เวลาคุณได้ไปทำเรื่องยาก มันก็จะทำให้คุณเก่งมากขึ้น พอคุณเก่งมากขึ้น คุณก็จะรู้สึกถึงความมั่นใจ รู้สึกถึงคุณค่าในตัวเองมากขึ้น แล้วมันก็จะเป็นวงจรค่ะ ที่ทำให้คุณไปลงมือทำมากขึ้นเรื่อยๆ นั่นเองค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้และเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ อย่าลืมพิมพ์มาบอกจอยหน่อยว่ามีประโยชน์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ กับครูจอย Social Media Expert สอนสร้างสื่อโซเชียล by ครูจอยค่ะ บ๊ายบายค่ะ